สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2025 สำหรับวันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ แอดมินจะแนบมาให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของแพลตฟอร์มต่างๆ หินสวยๆ ก็อยู่ที่ Instagram คลิกลิงก์ไปอ่านรายละเอียดติดต่อแอดมิน นะคะสำหรับอ่านการ์ดส่วนตัวคิวเดือนกุมภาพันธ์เปิดรับแล้ว ติดต่อแอดมินเพื่อสอบถามค่าครูแล้วก็จองคิวได้เลยตามอัธยาศัย ยังเปิดรับอยู่นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ปิดก็คือ ยาวนะคะ ยังไม่ทราบว่าจะเปิดรับอีกเมื่อไหร่นะคะหนนี้เป็นโอกาสดี ถ้ารู้สึกว่า ผูกสัมพันธ์กันก็ติดต่อแอดมินมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลัก แล้วก็จะเริ่มจากความรักคู่เป็นประเด็น คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไปนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้ แล้วก็ขอบคุณที่ support channel เราเรื่อยมานะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีกรกฎค่ะ โอเค ไพ่แปดเหรียญขึ้นน่ะ หลายๆท่านอาจจะได้รับโชคลาภแล้วก็อาจจะได้รับโชคลาภทางความรักจากคนใกล้ตัวจากคนรอบข้าง หรือว่าจากหน้าที่การงานที่เคยทำอยู่ มีเกณฑ์การจะมี new beginning นะคะ ก็คือว่า อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามาในชีวิต หรือมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ การเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ในทุกๆสถานะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็ค energy โดยรวมนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะ ว่าเรื่องราวความรักของคุณในแต่ละ สถานะจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักของคู่ที่เป็นประเด็นหน่อยนะคะ ราศีกรกฎค่ะ ตัวคุณก็กำลังพยายามเรียนรู้เนาะเอาจริงๆเรียนรู้จากเรื่องราวที่ผ่านมาได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมือน ค่อนข้างมีความมั่นคงในความรู้สึกมากขึ้น รู้แล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งต่อไป ถ้ามันจะมีควรจะต้อง ทดสอบอะไรบ้างนะคะ ควรจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ไปดูพลังงานที่ตัวเขาหน่อยนะคะ ตัวเขาก็คิดถึงคุณแหละนะคะ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ซ่าถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขาเนาะ ตัวเขาคิดถึงคุณนะคะ บางคืนก็นอน ไม่ค่อยมีความสุขเพราะว่าคิดถึงคุณหรือว่าบางทีก็นอนหนาวรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะรู้สึกว่าไม่มีคุณแล้วมันเหมือนกับชีวิตมันมีอะไรที่ขาดหายไปแต่เขาก็พยายามที่จะ move on นะคะพยายามที่จะก้าวต่อไปเพราะ เขาก็รู้ดีว่าการกลับมาอาจจะไม่ได้มีผลอะไรเกิดขึ้นนะคะหรือบางทีก่อนหน้านี้เขาอาจจะพยายามแล้วแต่ว่ามันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น ดังนั้น การอยู่เฉยๆแล้วก็การพยายามที่จะดูแลตัวเองการพยายามที่จะก้าวต่อไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาในห้วงเวลานี้เดือนกุมภาพันธ์ไม่มีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารกลับมานะคะแต่ทีนี้ถ้าใครเป็นลักษณะ ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกันก็อาจจะมีความรับผิดชอบทางด้านบุตรนะคะ ที่อาจจะต้องยังทำให้คุยกันอยู่แต่สังเกตดูว่าเขาจะคุยกับคุณน้อยลง ค่อยๆถอยห่างขึ้นเว้นระยะให้คุณได้หายใจหายคอแล้วก็ให้เกียรติคุณมากขึ้นนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเริ่มมีคนเข้ามาคุยบ้างนะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าแต่ว่าความรักของคุณครั้งนี้เนี่ยคือจะ เรียกได้ว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าคุณผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือในความสัมพันธ์ในหลายๆครั้งบางทีอาจจะไม่ได้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ถูกกระทำอาจจะทั้งสองฝ่ายที่ทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงดังนั้นทั้งคู่จึงจะต้องเรียนรู้เติบโตแล้วก็จะต้องก้าวต่อไปในวันข้างหน้าอย่างดีที่สุดด้วยกันทั้งคู่นะคะ ดังนั้น สำหรับการเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนใหม่หนนี้นะคะตามพลังงานหลักจันซันมีความรู้สึกว่าทั้งคุณและเขาจะได้มีชีวิตใหม่ที่ดีที่เหมาะสมของกันและกันนะคะมากกว่านะคะที่จะกลับมานะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ เกี่ยวเนื่องกับคนที่เคยอยู่ร่วมกันอาจจะคนที่เคยสร้างครอบครัวนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ <coughs> คนโสดกันบ้างคนโสดราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดราศีกรกฎเป็นอย่างไรคะ ราศีกรกฎคนโสดค่ะ คนโสดเหมือนจริงๆมีคนเข้ามาคุยนะคะ จริงๆอาจจะกำลังมีคนเข้ามาเริ่มคุยอยู่สำหรับคนโสดในหลายๆท่าน หรือถ้าไม่มีก็อีก72วันนะก็ประมาณเดือน2เดือนนะ ราศีกรกฎหลังจากที่รอมานานเนาะ แต่ยังต้องรอต่อไป <laughs> ราศีกรกฎอาจจะเท้าเอวใส่อาจารย์ซันเหมือนหมีเนยนะ <laughs> เอ้าอาจารย์ ไม่ ก็หลายๆท่านอาจจะมีคนเข้ามาคุยแล้วเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าเขามีอะไรที่ ตรงกับใจเราคิดในหลายๆอย่างอาจจะเพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นในเรื่องของความรักนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอก็อีกประมาณ 1-2 เดือนนะคะเดือนกุมภามีนาก็มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาคบหาดูใจเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเป็นคนใจบุญใจกุศลนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนโสดอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการความประสบการณ์ด้านความรักที่ไม่ดีมาก่อนแต่พอมาเจอคุณอ่ะบางทีคุณอาจจะเป็นแหล่งเยียวยาจิตใจของเขาหรือทั้งคู่อาจจะเป็นแหล่งเยียวยาจิตใจของกันและกันความรักเติบโตจากการที่เริ่มมีความรู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างตรงกันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะการพัฒนาความสัมพันธ์จะเป็นไปแบบช้าๆนะคะค่อยเป็นค่อยไป step by step นะประมาณนี้นะถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอก็นี่แหละตามระยะเวลานี้หรืออาจจะคลาดเคลื่อนได้เพราะไพ่เงียบไพ่โดดเดี่ยวมันรอบตัวมันก็ค่อนข้างเยอะนะเห็นไหม แต่ว่าถ้ามีใครมีคนคุยอยู่แล้วก็คุยต่อได้เลยถ้าลักษณะเขาเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีจิตเมตตาเหมือนกันนะเป็นคนที่อารมณ์อร่วยนะเวลาระหว่างการพูดคุยการเรียนรู้น่ะมันมีความอารมณ์อร่วยมันมีความคอมโพรไมซ์มันมีความสบายใจอยู่ในนั้นน่ะสามารถคุยสานต่อความสัมพันธ์ไปได้แบบระยะยาวนะคะเพราะความรักคนนี้จะเป็นความลักษณะที่ ช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะคะสำหรับราศีกรกฎ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะสำหรับราศีกรกฎเกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยกว่า 50% เป็นคนแดนไกลและ 50% อาจจะเป็นคนใกล้ตัวนะคะเพราะว่าพลังงานไม่ได้ชัดเจนไปทางชาวต่างชาติขนาดนั้นนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นคู่คุณในครั้งนี้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างเนาะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ราศีกรกฎ ดูเหมือนว่าใจคุณกับใจเขามันตรงกันนะ ลักษณะเหมือนเพิ่งเริ่มคุย แต่ว่าใจคุณกับใจเขาอะตรงกันนะคะ อุปนิสัยใจคอ การแชท การสื่อสาร ก็ดูสม่ำเสมอดีด้วยนะคะ ดูเข้ากันได้ดีจังเลย ถ้าใครผิดไปจากนี้ ก็เดี๋ยวคนที่จะเข้ามาต่อจากนี้จะเป็นลักษณะนี้มากกว่า เพราะว่าพลังงานไพ่ออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขา เหมือนกันเลยนะคะ การสื่อสารดีด้วยกันทั้งคู่ ใจเขาก็ตรงกันกับเรา เขาก็ชอบคุณและภาวนาขอให้คุณเป็นคนที่ใช่นะคะ ตัวคุณเองก็ด้วยลุ้นๆอยู่ก็ชอบเขาแล้วนะคะ เขาเองก็ชอบคุณนะ ใจตรงกันมากๆ เดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่ายิ้มแก้มปริก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะขอเปลี่ยนสถานะใหม่กับคุณ อาจจะขอเป็นคู่รัก อาจจะขอมีการนัดหมายนัดเดทนะคะ วางแผนเดินทางมาเจอกัน มาออกเดทสานสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอ เตรียมออกเดทได้เลยนะ แล้วก็เตรียมเปลี่ยนสถานะนะคะ อาจจะอีกสัก 5 วันหรือ 5 สัปดาห์นะคะ เขาอาจจะ ขอจริงจังกับคุณนะ แล้วก็ขอเดินทางมาเจอ ขอสานสัมพันธ์นะคะ จริงๆแล้วทั้งคุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มาเจอกันตามแรงอธิษฐาน แล้วก็เพิ่งเริ่ม แต่ถ้าใครนานแล้วยังไม่ชัด ดูระยะเวลานะ ถ้าภายใน 5 วันเนี้ยนะ มันไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวมันจะมีคนใหม่ที่ตรงตามพลังงานเนี้ย แทรกเข้ามานะคะ ภายใน 5 วันหรือ 5 สัปดาห์ จะมีพลังงานดีๆแบบนี้เข้ามา แล้วก็จริงๆแล้วเขาจะชัดเจนกับความรู้สึกกับคุณตั้งแต่แรกเลยนะ ดังนั้นสังเกตสัญญาณเตือนให้ดีด้วยนะคะ ก็เดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะไม่ได้โสดแล้วก็ได้นะ เพราะเขาอาจจะขอขยับนะ เริ่มสถานะใหม่เป็นคู่รักเกิดเรียนรู้นะคะ เป็น boyfriend girlfriend อะไรใดๆก็ตาม แล้วก็ยังคงเกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกลนะ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ หรือเป็นคนไทยที่อยู่ไกลกัน หรือว่าเพิ่งเริ่มรู้จักเนี่ยจะมีการวางแผนเดินทางมาเจอกันแล้วนะ เร็วๆนี้นะคะ ก็ดีใจด้วย เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลม เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะชัดเจนในอีก 5 วัน อย่างช้า 5 สัปดาห์ ไม่ควรช้าไปกว่านี้นะจ๊ะ เกี่ยวเนื่องการเปลี่ยนสถานะใหม่ เกี่ยวเนื่องกับความรู้สึกดีที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการเลยนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติด้วย แหมดีจัง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ขออภัยค่ะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีกรกฎนะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีกรกฎค่ะ อีกแล้วราศีกรกฎน่ารักมากใจตรงกันอีกแล้ว ตรงกันในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวนะเริ่มมีการคิดการวางแผน นะคะแต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์อาจจะได้เขาเรียกว่าได้รับเซอร์ไพรส์จากคู่ของคุณนะคะเซอร์ไพรส์คือเดินทางมาแบบไม่คาดคิดนะคะเดินทางมาปลอบใจนะเดินทางมาอยู่ใกล้กันนะคะ ทีนี้ฝั่งเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องคนรอบตัวหรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวล นะคะตัวคุณเองอาจจะรู้สึกอยากเดินทางไปอยู่ใกล้ไปปลอบใจไปดูแลเขาก็ได้หรืออาจจะสับกันได้ vice versa นะคะ แต่ว่าการวางแผนเกิดขึ้นด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่ได้ใกล้ชิดกันคู่รักได้อยู่ใกล้ชิดแต่ถ้าคู่รักเป็นคนแดนไกลเขาอาจจะมีการเซอร์ไพรส์เดินทางมาหามาอยู่ใกล้ปลอบใจนะคะช่วงเดือนแห่งความรัก นะคะหรือไม่ก็ call วิดีโอแบบตัวติดกันเลยถ้ามาไม่ได้หรือตัวคุณนั่นแหละมีเกณฑ์การจะต้องเดินทางไปแต่ว่าน่าจะหลังเดือนกุมภานะถ้าจะต้องเดินทางไปนะมันจะ48วันนะสินะทีนี้ มีเกณฑ์ว่าเดือนกุมภาพันธ์จะคุยกันเรื่องการแต่งงานแบบเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะคะการวางแผนสถานที่นะคะการจัดงานการหา อีเวนต์ต่างๆนะคะเนี่ยพลังงานออกมาบอกว่ามันจะมีความรู้สึกสนุกมีความสุขสนุกสนานแต่ว่าในเรื่องของฤกษ์งามยามดีนะคะก็อาจจะต้อง พลังงานมันเหมือนจะต้องรอไปอีกประมาณช่วงสิ้นปีมากกว่านะคะมีการวางแผนแหละแต่อาจจะต้องเป็นช่วงสิ้นปีนะคะถึงจะเกิดการมั่นหมายเกิดขึ้นหรือว่าต้นปีก็แต่งงานต้นปีถัดไปแต่งงานประมาณนี้มากกว่า มันไม่รวดเร็วขนาดนั้นแต่ดีจังที่คู่ของคุณน่ะค่อยๆวางแผนกันแบบ step by step เลยซึ่งมันทำให้ไม่เกิดความวุ่นวายทุกอย่างลงตัวเป็นไปตามแผนที่คุณคาดคิดเอาไว้นะคะในเรื่องของอนาคตความรักระหว่างคุณกับคู่รักของคุณแหมดีใจจังเกี่ยวเนื่องกับเดินทางมาหาแบบเซอร์ไพรส์นะคะเกี่ยวเนื่องกับการที่จะต้องเตรียมเริ่มต้นใหม่แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะชีวิตจะเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ นะคะแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับแผนการที่วางไว้จะสำเร็จนะเป็นกำลังใจให้ราศีกรกฎพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ